สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาดูพระกันนะครับ พระหลวงปู่ทวดนะครับ ปีสองห้าสองสี่นะครับ เป็นบล็อกหน้ากรรมการนะครับ หูจุดนะครับอันนี้เป็นบล็อกหูจุดนะครับ ท็อปสุดในเนื้อโลหะของสองสี่นะครับ ทำไมถึงเรียกสองเป็นเรียกบล็อกหูจุดนะครับ นี่นะครับ หูจุดนะครับ นี่นะครับ หูฝั่งนี้จะมีจุดนะครับ พระรุ่นนี้เป็นเนื้อทองเหลืองรมดำนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองรมดำนะครับ นี่นะครับ ดูจมูกนะครับ ดูผิวพรรณนะครับ อันนี้พระนี่เขา ผ่านการใช้มานิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ หน้าหลังนะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งครับ เป็นฟอนต์เป็นแท่งนะครับ นี่นะครับ นี่ครับสามจุดตรงนี้จะติดอย่างนี้นะครับ พี่จะติดอย่างนี้นะครับ จะติดอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ หน้าทอนะครับ มีอยู่ด้วยกันสามบล็อกนะครับ มีบล็อกธรรมดา หลังตะไบ แล้วก็หูจุด หูจุดนี้จะท็อปสุดนะครับ ท็อปสุดแล้ว อันนี้เรามาดู รูปลักษณ์เลยครับพี่ จุดจ่ายตังค์นะครับ จุดจ่ายตังค์ของบล็อกนี้นะครับ รุ่นนี้เก๊ดีนะครับ เก๊ดีนะครับ มีเก๊ออกมาหลายตัวมากนะครับ แต่อันนี้ครับเป็นพระแท้นะครับ ดูง่ายนะครับ จุดจ่ายเงินนะครับ อย่างแรกพี่จับมาปุ๊บพี่ดูผิวพรรณก่อนแล้ว ถ้าผิวอย่างนี้ แท้สบายตาครับ แต่เก๊ก็ใกล้เคียงนะพี่ แต่ให้พี่ดูตรงนี้ครับพลิกมาด้านนี้ครับ นี่นะครับ พี่ดูนี่นะครับ รอยตัดนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะพี่นะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่นะครับพี่ ต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะครับ ต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะครับ รอยตัดนะครับ ตัวเก๊ก็มีครับ แต่ไม่เหมือนนะครับ แต่ไม่เหมือนครับ รอยตัดต้องเป็นของเนื้อทองเหลืองนะครับ เป็นของเนื้อทองเหลืองเท่านั้นนะครับ พี่ นี่นะครับ ดูนะครับพี่ นี่ครับด้านล่างนะครับ ดูด้านล่างนะครับ รุ่นนี้นะครับ สวยๆสวยๆนะครับ เกือบเกือบหมื่นแล้วครับ เกือบเกือบหมื่นนะครับ แต่ถ้าใครมีนะครับ อย่าแบ่งปันนะครับ ทักผมได้นะครับ พงษ์พุทธคุณนะครับ ยินดีรับเช่านะครับ ให้ราคาตามความจริงและราคาพระตอนนั้นนะครับ ไว้โอกาสหน้านะครับ จะมา บอกวิธีดูรุ่นอื่นนะครับ ขอบคุณมากครับ